เฮ็ดหยัง หลายบ่
เออ
ป๊าด
เออ ผักตำนิล
ป๊าด คืองามแท้
เออ งามตั๊ว สดๆ ใหม่ๆ พุ้น ยอดอ่อนๆ ใช่นะ
นี่นะ
อ่อน
คือหลายแท้
ผักตำนิลแล้วพุ้นน่ะ บ่เข้าไปมันฮก ถ้าไปทางพี้ยังหลายค่ะ ผักตำนิลต้องเดินไปทางพุ้นยังหลายพุ้น พุ้นทางคลองพุ้น
บ่
อันนี้ก็มีพอได้เก็บ บ่ถางออกซะนี่ ถ้าบ่ถางนี่มันสิเป็นป่าเลย
อย่าลงไปในน้ำเด้
เห็นบ่ นี่หมากมะระขี้นก เห็นบ่นี่ นี่
นี่หมากมะระขี้นก
เออ หมากมะระขี้นกนี่ เนี่ย เขาต้องไปเก็บ
ผักไส้
ผักไส้ หาเอาพุ้น ไปหาทางพุ้นมันจังหลาย ทางคลอง ทางข้างคลองใหญ่พุ้น
อ๋อ บ่อึดกินแท้
บ่อึด
พี่น่ะ กิน พี่น่ะ พี่น่ะ ขึ้นเต็มเลย
เออ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ขึ้นธรรมชาติ
พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งหมากมัน พี้ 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 หมากสดๆ หมากมะระ เก็บเอาเลยเนี่ย หมู เนี่ย นี่ล่ะ เมื่อกี้นี่เห็นบ่
บ่กินอ่ะ หลายแฮงอยู่นะ
เห็นบ่ อันน่ะ เห็นบ่ เอาไว้มันขึ้นหมาก มันกำลังเป็นดอก เขาฟันทิ้งตอนนี้
มะระขี้นก
เออ หลายพุ้น ไปทางพุ้นยังหลายพุ้น นี่มีปลามัน
นึกว่าหายไปไส จั่งใดมาหาเก็บผัก
เออ เก็บผักเฮ็ดแนวกินแล้วเหรอแม่ มาเก็บผัก เก็บอันไปให้อามาพุ้นน่ะ แล้วเบิ่งหมากนะพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แล้วเบิ่งหมากมันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่
งาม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 
เพีย เห็นบ่เพีย เพีย เห็นบ่เพีย
ขึ้นเต็มเลย
เห็นบ่
เอาไปอ่อมใส่กบ ผักตำนิล
ไปแม่
อ่อมใส่กบใส่หยัง
จั่งซี้มันต้องมีหมากแล้วแม่ว่า
อันนี้อยู่แถวป่า
แถวป่า
ป่าอ้อย ย่างเข้ามาในป่า พระอาทิตย์แยตา
กำลังขึ้นหมาก มันกำลังขึ้นดอก
โอ้ย ย่างนำก้นแม่ แม่เก็บผัก บ่ทันลาวดอก ลาวเอิ้นหาแต่เช้า นึกว่าไปไส พี้ ย่างมาพี้ พี่น้อง มาแม่ มาแม่ ได้หลายแล้วล่ะนะปะ ยุงกัด ยุงก็มี
มีหลาย อยู่ข้างๆ
เข้าป่าจั่งซี้ล่ะ พุ้นทางย่างมา เอ้านึกว่าผักบุ้งบ่แม่นผักบุ้งตั่วนี่
ไหน
นี่คือนึกว่าผักบุ้งแต่ว่าผักบุ้งต้องไปเก็บอีกหนองหนึ่งโอ๊ยเดี๋ยวก็ตกลงน้ำดอก นี่เด้ยอดหนึ่งน่ะ
นั่นเนี่ย
ยอดตัวผู้รึตัวแม่บุนี่เอ้า
ตัวผู้
เอาผู้บ่เอาบ่เอามันมีทั้งผู้ทั้งแม่บ่แม่นอยู่บ่
ว่าเอา เออ เออ ตำลึงตัวผู้เนี่ยมันสิเป็นจั่งซั้นแหละกินแล้วมันสิท้องเสียมันสิระบายท้องมันสิท้อง
บ่เอา เขากินอันใดขี้
มันสิถ่าย ถ้ากินแล้วมันสิถ่ายท้อง ตำลึงน่ะมีตัวผู้ตัวแม่
มี
เออ
มีตัวผู้ตัวแม่นำ
มีทุกอย่างตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้เนี่ยมันสิกินแล้วมันสิถ่ายท้องถ้าผู้ใดนั่นสิถ่ายท้อง
แม่นบ่อันใบหยองๆอันหยิกๆ
อันนี้จังแม่นตัวแม่นี่แบบนี้ นี่ใบตัวแม่มันสิเป็นจั่งซี้ตำลึง
อ๋อตัวนี้จะบ่ถ่ายท้อง
ตัวนี้สิบ่ถ่ายท้องนี่ตัวแม่ เนี่ยผักตำลึงตัวแม่ ตัวแม่
เออ เป็นตาลักกินอ้อยดีแท้เป็นตาหวาน <chuckles>
เนี่ยตัวแม่สิมาขึ้นหลายแต่ว่าเบิ่ง
เป็นเด็กน้อยเข้าป่าอ้อยน่ะ หักอ้อย หักอ้อยแล้วแล้วก็เอาอ้อยไปฟาดฟาดให้มันแตกแล้วเอาแขวสีกกัดกินแซ่บอย่างคัก
มาเก็บให้แม่นี่ เนี่ยตัวแม่ เดี๋ยวดูผักตำลึงงามมาพุ่นน่ะ
ป๊าดใบใหญ่ใหญ่
เออใบใหญ่ๆพุ่น นี่เด็ดเอาจังสิเด็ดเอาแตกยอดจังสิ